สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องเบิงควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่จันนะครับบ้านคำมาทองหมู่เก้าอำเภอหนองแสงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับผมมื้อนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาฝากแล้วนะครับเป็นแม่พันธุ์ประกันท้องนะครับผมตั้งใดเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาไหนนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เอาของงามมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
จ้า
นะครับเป็นแม่พันธุ์ประกันท้อง
จ้า
เอาตัวแรกก้อนนะครับที่ว่าใหญ่ๆนี่มีซื้อบ่ครับนี่
แม่สีนินจ้ะ
แม่สีนินแม่สีนินเพิ่นไอเป็นเล่ากอมาทางไหนครับ
เราก่อมาจากไอ้ทางอุทัยจ้ะเพิ่นว่า
มา มาจากทางไทยเนาะ
จ้า
นะครับผมเพิ่นได้ลูกตัวครับนี่
ตัวแรกในท้องจ้ะ
ก็คือเป็นสาวทองแรก
แม่นจ้ะ
นะครับสาวทองแรกนะครับแม่สีนินสูง
สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบเส้นหนึ่งจ้ะ
ก็คือบรุษสามเจ็ด
ค่ะ
ประกันไว้ที่สามเจ็ดบวก
ค่ะ
นะครับผม อ่ะมาขอเบิ้งใบนะครับผมท้องของ
ของเก่าเจริญจ้ะ
อันนี้ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ
ตัวท้องแล้วจ้ะเมื่อก่อนนี่
อืมตรวจท้องเรียบร้อยนะครับสำหรับท้องเก้าจะเริ่มเป็นท้องแรก
เศร้าเรียบร้อยจ้ะ ค่ะ
นะครับผมนี่มีใบไม่หลอดครบนะครับ ยี่สิบสามมิถุนากับประมาณสองเดือนกว่า
ค่ะ
นะครับประมาณนี้นะครับผม
อ่อนนี่จ้ะ
ท้องสองเดือนนะครับประกันไว้เลยเนาะ
ค่ะประกันไว้เลย
นะครับผมสำหรับท้องแรกนะครับได้รุ่นลูกของเก่าเจริญนะครับผมอ่ะเอี่ยวมาทางนี้จักหน่อยครับให้พี่น้องเบิ้ง หน้าเขาหน้าตากันนะครับนี่
ตาดีจ้ะ
ลำตัวยาวนะครับสีผิวเพิ่น นะครับสวยเลยนะครับผม
ยังนะ
อาจจะ
โล
ตื่นผมแน่น้อยครับเอามาเบิ้งนี่หน้าเขาหน้าตาขวัญคู่หน้ามีนะครับผมอ่องคอมีให้เห็นแข้งขาใหญ่มุ้ยตำหนินะครับเนาะ
บอจ้ะรับประกันตำหนิเลยจ้ะ
รับประกันตำหนินะครับผมเบิ้งเล็บเบิ้งยังกันเล็บ
เล็บงามจ้ะเล็บมนงาม
เล็บหนามนงามดีเล็บน้อยกอดเขาใน
จ้ะ
สวยงามนะครับคอนี่ใหญ่ข้อตัน
คอตันเลยจ้ะโอ้กะเพราใหญ่เลย
โอ้บอกพร้าวนี่เบิ้งเอาพี่น้องครับนี่เนื้อหนังเต็ม
ใหญ่เลย
นะครับเบิ้งคอนี่ใหญ่เป็นแผงเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สวยงามนะครับผมอ่ะเบิ้งขวัญเกี่ยวตกตรงนี้ นะครับเบิ้งกกหางพุ่มหางกันนะครับกกหางใหญ่อ่ะเบิ้งพุ่มหางกันนะครับขาทกขาทอนหางดอประกันไว้เนาะพี่เนาะ
ค่ะประกันเบิดจ้ะ
ประกันไว้นะครับผม อ่าเบิ้งขวนฟังนี่นะครับพี่น้องครับนี่เกี่ยว ตรงนี้มาครับสองขวนหามเงินหาบทอง นะครับเอาเบิ้งอ่างเพิ่น
คนหนาก็มีจ้ะ
ขวน
คนคู่หนาจ้ะ
ขวนคู่นาเนาะ
ค่ะ
นะครับขวนคู่นาซองทางสวยงาม
ค่ะ
นะครับสำหรับแม่สีนินเฮา นะครับโครงสร้างไง ได้ไปรุ่นลูกของเก้าเจริญนะพี่น้องครับนี่เพิ่งเป็นสาวท้องแรกที่พี่
ค่ะสาวทองแหลกเลย
สาวท้องแรกแต่ว่าโครงสร้างเพิ่นมาดีแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปสูงมาขึ้นไปอีกอยู่ครับนี่
สูงสูงค่ะ
เพราะว่าเพิ่งเป็นสาวท้องแรกตอนนี้ก็สามสิบเจ็ดบวกสามแปดแล้ว
ค่ะ
นะครับผมกับว่ามาตรฐานเนาะ
ค่ะ
ประกันไว้
ฉากวัดเลยค่ะ
ไอ แม่สีนินนี่สูงร้อยสามสิบแปดประกันทองเก้าเจริญไว้สองเดือนสิเปิดราคาได้พี่
เก้าหมื่นห้าพันจ้ะ
เก้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ซื้อหนึ่งได้สองทองเก้าเจริญเนาะ
ค่ะ
นะครับ
ต่อรองได้จ้ะ
ราคานี่ก็ต่อได้ที่เรา
ได้ได้ค่ะ
นะครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้องไหมนี่พี่
ศูนย์หกสามเจ็ดแปดศูนย์
ครับ ครับ
สองเก้าสี่เจ็ดค่ะ
ของพี่จันบ้านคำว่าทองหมู่เก้า
ค่ะ
นะครับอำเภอหนองแสงนะครับผม นะครับผู้ใดที่ว่าอยู่เมืองนอกก็ติดตามผ่าน เฟซบุ๊ก ได้นะครับผม
ค่ะ
เปิดแม่พันธุ์ตัวแรกไว้นะครับสูงร้อยสามสิบแปดนะครับทองเก้าเจริญเก้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ต่อรองราคาได้นะผมสำหรับราคานี่ อ่ะสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม ครับผมมาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันอันนี้เป็นสาวท้องแรกให้กันป่ะครับเนี่ย
ค่ะ สาวท้องแรกค่ะ สาวฟันน้ำนมยี่สิบห้าเดือนจ้ะ
ยี่สิบห้าเดือน
ค่ะ
กับปีสองปี
ปีปีสองปีหนึ่งเดือน
สองปีหนึ่งเดือน
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าเพิ่นท้องแล้ว
ท้องแล้วจ้ะ
ประกันท้องเรียบร้อย
ประกันท้องเรียบร้อยจ้ะท้องสี่เดือน
ท้องสี่เดือน
ค่ะ
นะครับผมไอ้มิซื้อป่ะครับนี่
น้อง น้องแพนเค้กจ้ะ
น้องแพนเค้กน้องแพนเค้กเพิ่นเป็นเล่าก่อมาข้างในครับ
ล้านห้าแสนจ้ะ
มาจากทางร้านหาแสนเนาะเพิ่นไอ้สูงอะไรไหมครับนี่
สูงร้อยสามสิบสามจ้ะ
ร้อยสามสิบสามคือมาตรฐานเนาะ
จ้ะ
นะครับผมท้องแรกนี่คือท้องของ
ท้องของไอ้ จ้ะท้องใบ
ท้องใบใบใหญ่เนาะ
ค่ะ
นะครับผมอันนี้คือตัวท้องเรียบร้อย
แล้วท้องเรียบร้อยค่ะ
นะครับจักเดือนแล้วครับสี่เดือนแล้วครับนี่
สี่เดือนแล้วค่ะ
นี่ครับผมประกันท้องไว้สี่เดือนนะครับมีใบมีหลอดนะครับผม อ่านี่ครับของท้องใบ นะครับพอพันแก่นแชมป์นะครับผม อ่ะเดี๋ยวถือใบไปก่อนครับผมเสียให้พี่น้องเบิ้ง อัตลักษณ์ของเพิ่นนะครับสำหรับน้องแพนเค้กนะครับแต่ว่าเพิ่งสองปีหนึ่งเดือนเนาะแต่เพิ่งผสมแล้ว
ค่ะไทย ไทยน่าจะได้ร้อยสามสิบห้าสามสิบหก
ถ่ายสูงกว่าที่พี่
ค่ะ
อ่ะมาเบิ้งหน้าเขานะครับหน้าเขาเปิด
เขาสวยจ้ะ
นะครับเขาขั้นซ่อนเปิดกระโหลกใหญ่นะครับนี่ ตาแต้มแก้มจำอ่องคออกเผานี่เด่น
จ้ะ
นะครับ ประกันตำนี้ไว้กันเนาะ
ตำนี้ค่ะประกันทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ครับผมขาทกหางดอกประกันตำนี้ไว้แล้วก็ประกันท้องพร้อม
ทุกอย่างแล้วก็สิ
นะครับผม
จ้ะ
อ่ะมาเบิ้งโครงสร้างอัตลักษณ์ของเพิ่น
จ้ะพ่อตัดตัน
นะครับผมนี่มีขวนเกี่ยวตรงนี้นะครับผมเนี่ยเกี่ยวมาสองขวนอ่ะหมุนหมุนไปครับหมุนไปหน่อยเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ้งทางถ่ายทางอย่างกันอ่ะเบิ้งเล็บเบิ้งอย่างกันครับพี่น้องนี่
เล็บมดงามจ้ะ
เล็บเพิ่นกับมุนงามดี
เนี่ยเดี๋ยว
กกหางใหญ่ พุ่มหางล่ามเป็นพัวนะครับผมลงมาเลยขานมสีเต่า นะครับอาจจะตื่นผมแน่หน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเบิ่งรอบๆกัน เบิ่งขวนฟังนี่กันนะครับนี่สองขวนหามเงินหามทองตกตรงนี้นะครับผมนี่เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องครับถ่ายใหญ่เลยนะครับนี่ ถ่ายกกหางนี่พุ่มหาง เป็นพัวนะครับผมสวยงาม นะครับนี่น้องแพนเค้กนะครับสูงร้อยสามสิบสามเนาะ
ค่ะ
สูงร้อยสามสิบสามประกันทองของทองใบไว้สี่เดือนนี่สิเปิดราคาได้ครับ
ค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพันจ้ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันซื้อหนึ่งได้สองเนาะ
ถึกๆเลยค่ะ เปล่าเลย
ซื้อหนึ่งได้สอง
จ้ะ
นะครับผมได้เป็นลูกของทองใบในทองเลย
ค่ะ
นะครับโครงสร้างเพิ่นอัตลักษณ์เด่นคือคือส่วนถ่ายเนาะ
ค่ะ
นะครับถ่ายใหญ่กกหางใหญ่พุ่มหางใหญ่เป็นพัว
ถ่ายยังสูงอยู่จ้ะ ยังหน่อยอยู่
เนี่ยสวยงามนะครับผม
จ้ะข้อกระตันกัน
คอกับใหญ่ดีเนาะ
ค่ะ
หนอกคอเพิ่นนี่ครับนี่คอใหญ่ดี
หน้าเขาสวย
หน้าเขาสวยอ่ะสวยๆงามๆเลยครับนี่สำหรับน้องแพนเค้กเฮาเนี่ยครับเบิ้งกลมลงนิดนึงครับให้พี่น้องเบิ้งหน้าเขากัน
หน้าเขาลูกหน้าเขา
หน้าเขาเปิดขั้นซ้อนสวยนะครับผมนี่ หกโอ้ยเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
นะครับต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้ นะผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปเลี้ยงนะครับผมเป็นรุ่นลูกของท้องใบในท้องนะครับพัฒนากันได้สำหรับ สาวท้องแรกตัวนี้ นะครับผมเอาบอกเบอร์ให้น้องอีกรอบนึงพี่
ศูนย์หกสามเจ็ดแปดศูนย์
ครับ ครับ
สองเก้าสี่เจ็ดค่ะ
ของพี่จันนะครับบ้านคำว่าทองหมู่เก้า นะครับเปิดตัวที่สองไว้นะครับผมแม่สาวท้องแรก น้องแพนเค้กนะครับสูงร้อยสามสิบสามทองท้องใบไว้สี่เดือนแล้ว
ค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันกะต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ